สวัสดีครับผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับผมร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผมวันนี้ผมจะพามาชมบ้านทรงโมเดิร์นนะครับผม ซึ่งหลังนี้เคยรีวิวไปรอบหนึ่งแล้วผมวันนี้เอามาประกอบให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ลูกค้าถูกใจประทับใจเลยนะครับผมในเนื้องานไม่ว่าจะเป็นเสาครับผมการเก็บงานครับผมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับผม หลายอย่างมากครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ
ครับผม หลังนี้นะผม ขนาดอยู่ที่6เมตร20นะครับความกว้างแล้วก็ความยาว5เมตร50นะครับ ดูสิครับสวยงามมากเลยครับผม ซึ่งในที่ตรงนี้ผมเป็นบรรยากาศโคกหนองนานะครับ ดูครับผมพี่เขาอยู่ที่ ปทุมธานีนะครับผมกลับมา บ้านที่สุรินทร์นะครับผมดูครับผมพี่เขายังไม่มีบ้านอยู่นะครับผม ยังกางเต็นท์นอนอยู่เลยครับ <laughs> บรรยากาศแบบว่าสุดยอดมากครับผมอากาศโคกหนองนาครับผม ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวชมรายละเอียดบ้านกันต่อครับ กว้าง6เมตร20ยาว5เมตร50นะครับผม ซึ่งรายละเอียดภายในก็จะมี 1ห้องนอนเล็กแล้วก็1ห้องนอนใหญ่แล้วก็1ห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำนี่ จะไม่ได้รวมสุขภัณฑ์นะครับคือเรามี พื้นแล้วก็ผนังที่เป็นซีเมนต์บอร์ดให้นะครับผมผนังนี่เราใช้เป็น ซีเมนต์บอร์ด8มิลให้เพื่อที่ลูกค้ามาปูกระเบื้องได้ง่ายครับผมแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยจะใช้เป็นซีเมนต์บอร์ดหนา16มิลนะครับ แล้วก็ผมจะทาเป็น fin coat ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยเวลานั้นลูกค้าสามารถเทพื้นผสมน้ำยากันซึมแล้วก็ปูกระเบื้องได้เลยครับผม นี่นะครับ สวยงามมากครับบ้านหลังนี้ครับ ซึ่งเสานี่ใหญ่อยู่แล้วผมไม่ต้องห่วงครับช่างบอย ครับเสาหน้า7ทุกต้นนะครับหลังนี้ครับดูเสาบันไดใหญ่ๆเลยครับ เสาบันไดใหญ่ๆสวยงามมากครับ ครับ นี่ครับซึ่งหลังนี้รับจบระบบไฟเหมือนเดิมครับหลังนี้ ครับโคม ไฟมีให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมคานใหญ่ๆครับดูคานครับดูรายละเอียดครับผม ซึ่งชั้นด้านหน้านี่จะกว้าง3เมตร10คูณ2เมตรนะครับชั้นด้านหน้าครับ นี่ครับ นี่สวยๆแล้วเก็บให้เนียนๆนะครับผม ที่นั่งเป็นตัว L นะครับหลังนี้ ที่นั่งเป็นตัว L ครับ ที่นั่งกว้างๆครับ50เซนให้อย่างสวยครับผม ที่นั่งนี่กว้างๆให้เลยครับ โดยที่ว่าที่นั่งเราจะทำยื่นออกมาจากเสานะครับนี่ครับ ยื่นออกมาจากเสามันจะได้ พื้นที่ข้างในจะได้โล่งๆกว้างๆครับ เสียดายมากเลยครับหลังนี้ เพิ่งเก็บสีไปแล้วไม่สามารถขึ้นไปถ่ายด้านในได้นะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องตรงหน้าต่างกันก็ได้ครับ <laughs> นี่ครับเก็บงานเนียนๆให้ฉ่ำๆครับ พื้นครับแล้วก็ผนังครับ บุผนังเป็นยิปซัมนะครับหลังนี้ ครับ ครับฝ้าเป็นฝ้าไม้ ครับ หน้าต่างนี่เราใช้เป็นกระจก5 มิลให้นะครับเป็นบานไม้ ครับ ครับสวยๆเลย งานภายในครับ โอ้เสียดายมากเลยครับผม อันนี้เป็นห้องเล็กนะครับอันนี้ครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังกัน อันนี้ด้านหลังนะครับ ซึ่งเวลามาติดตั้งนี่ผมจะ คุยกับลูกค้าให้ลูกค้าในวางเป็นเพจเหล็กไว้ตามตำแหน่งเสานะครับนี่ครับผม เป็นเพจเหล็กเลยครับผม เพจเหล็กหน้า10หนา9 มิลนะครับผมแล้วเวลานั้นผมก็จะเอาเหล็กฉากนะครับผม ตัว L ครับมาเชื่อมติดกับเหล็กอย่างนี้ครับผม เชื่อมติดกับเหล็กอย่างนี้ให้ครับ เพื่อกันครับผม จะไม่ได้ใช้เป็นปุกนะครับ ใช้เป็นเชื่อมเอาแล้วก็ขันน็อต3 นิ้วเข้าไปข้างในเนื้อไม้นะครับ นี่ครับผม ทุกต้นเลยนะครับยึดให้ครับ ต้นละ2นะครับ ต้นละ2นี่ครับ ครับผมข้างล่างเสาใหญ่ๆยึดให้แน่นๆเลยครับ เดี๋ยวไปชมห้องใหญ่กันนะครับผม มาชมห้องใหญ่กันครับผม นี่ครับผมห้องใหญ่ครับ ซึ่งในห้องนี้ จะกว้าง3 เมตร 10คูณ5 เมตร 50นะครับ กว้างคูณยาวมีสายแอร์ให้เรียบร้อยนะคือตำแหน่ง ติดตั้งแอร์นะครับผม ครับงานสวยๆเสาใหญ่ๆเพดานสูงๆครับผมนี่ ครับ จัดสวยๆให้เลยครับผมเก็บงานเนียนๆให้ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวให้ดู มุมกว้างๆหน่อยดีกว่า นี่ครับผม มุมกว้างๆประมาณนี้นะครับ ครับ กว้างๆเลยสวยๆฉ่ำๆกับพื้น เก็บให้ฉ่ำๆเลยครับนี่ประมาณนี้ครับผม ซึ่งด้านในนั้นนะจะมี ห้องน้ำในตัวนะครับผมไม่ได้ในราคานี้ไม่ได้รวมสุขภัณฑ์นะครับผมลิ้นเริ่มพันนะ ไม่ได้รวมสุขภัณฑ์ครับผม ผมลืมแจ้งไปครับบ้านหลังนี้ ราคาอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับ พร้อมส่งฟรี100 กิโลครับผมแต่หลังนี้อยู่สุรินทร์ครับผมส่งฟรีให้อยู่แล้วครับใกล้ๆครับผม ครับลูกค้าท่านใดสนใจนะผมอยากได้บ้านสวยๆแบบนี้ติดต่อหาช่างบอยได้ที่เบอร์ 0897446209 นะครับ ครับผมการันตีแล้วผมฝ้าเพดานสูงๆเสาใหญ่ๆครับห้องโล่งๆครับนึกถึงช่างบอยบ้านน็อคดาวน์นะครับ ครับ แล้วก็ ฝ้าด้านนอกเนี่ยเรายื่นออกมาเยอะนะครับผม 75 เซนนะครับ 75 เซน ครับยื่นออกมาให้เยอะครับผม นี่หลังคาบุ ไอ้มุงเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ นี่โคมไฟไม้สัก ไฟไม้สัก3ดวงข้างหน้า อยากจะ test ระบบไฟให้ FC ได้ชมกันแต่มันขึ้นไป test ไม่ได้ครับ เสียดายมากครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้า FC ท่านใดสนใจครับผมติดต่อหาช่างบอยได้เลยนะครับที่เบอร์ 0897446209 นะครับ เดี๋ยวช่างบอยจะขึ้น QR code ไว้ให้ด้วยครับผมจะได้แอดไลน์ครับผมทักมาคุยกันได้ครับผม โอเคครับขอบพระคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ